ไตระยะที่ 5
จากไตระยะที่ 5 กลับมาระยะที่ 4 และเหลืออีกประมาณ
4
2 จุดกว่าๆจะขึ้นระยะ 3 แล้วทำไมถึงกล้าเปิดเผยอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆนะกล้าออกสื่อ
แล้วเรา จากใจเลยครับจริงๆสั้นๆเลยสิ่งที่ผมกล้าที่จะเปิดใจในวันนี้ผมมั่นใจในองค์ความรู้ของคุณหมอคุณหมออุบลเนี่ยผมจำขึ้นใจทุกวันนี้ผมจำหมออะไรไม่ได้นอกจากคุณหมออุบลผมกล้ายืนยันแล้วผมก็กล้าเปิดเผยตัวกับคุณหมอเลยแล้วถ้าเกิดท่านใดที่สงสัยนะอยากได้ความรู้หรือว่าคุณหมอมาให้ผมพูดไหมผมพร้อมที่จะอธิบายทุกอย่างให้ฟังว่าจากจุดเริ่มต้นของผมจนมาถึงน้ำสมุนไพรของคุณหมอเนี่ย
อ่ะ อืม อืม อ่ะ อ่ะ อื ม นะ
มันเกิดอะไรขึ้นต้นทางผมยังไงปลายทางผมยังไงผมถึงมายอมมานั่งคุยกับคุณหมอวันนี้เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งจะยิ้มได้เนี่ยครับเมื่อตอนที่เห็นผลค่าไตของแม่และที่ผมกล้าเปิดใจกับคุณหมอเพราะการที่เรารอแล้วก็เราดูผลเราเช็คผลด้วยกระบวนการการวิจัยของเราเองเนี่ยเราเห็นกราฟเราเห็นผลที่ดีขึ้นเรื่อยๆผมใช้จริงๆแล้วผมก็ได้รับผลที่ดีของคุณแม่ที่ดีขึ้นจริงๆค่าไตขึ้นมาเกือบถึงระยะ3นะครับ
ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็กล้ามาให้อาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ่ายทำอาการต่างๆของคุณแม่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เกียรติกับดร.วิทย์แล้วก็ให้เกียรติกับครอบครัว
ใช่ ครับ
ดร.วิทย์อย่างมากที่รับสมุนไพรของอาจารย์ไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลสุขภาพนะดีใจสุดๆดีใจสุด
ครับ ครับด้วยความยินดีมากเลยครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ประสบการณ์ตรงนี้กับผู้ที่มีความสงสัยว่าเอ๊ะใช้แล้วดีจริงไหมใช้แล้วยังไงเอ๊ะคุณหมอให้ผมมาพูดไหมผมพูดตรงนี้นะครับผมเป็นคนบอกคุณหมอว่าอยากให้คุณหมอมาคุยกับผม
ๆมันดีจริงเหรอ ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนขอบคุณดร.วิทย์จริงๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ